การปักโซ่ อุปกรณ์นะคะก็มีกรรไกร ดินสอไม้บรรทัด ผ้าความยาว สิบห้า เซนนะคะ ความยาวตรงนี้นะคะ สิบห้า เซน ด้ายแล้วก็เข็มนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาเริ่มจากการสนเข็มนะคะ ให้จับปลายด้ายให้สั้นที่สุดนะคะ ในมือแบบนี้ แล้วก็หันรูเข็มลงนะคะ ดันเข็มลงนะคะ จับปลายด้ายไว้นะคะ ก็จะได้เข็มนะคะ หรือว่านักเรียนจะใส่ตามที่นักเรียนถนัดเลยก็ได้นะคะ กะความยาวให้พอประมาณนะคะ มัดปมด้ายนะคะ จับไปด้ายสองเส้นประกบกัน วนกับนิ้วนะคะ จากนั้นใช้นิ้วใช้นิ้วโป้งนะคะ คลี่ออกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วกลางนะคะ จับไว้แล้วก็ดึงค่ะ ก็จะได้ ปมด้ายนะคะ หรือว่านักเรียนจะมัดตามที่นักเรียนถนัดเลยก็ได้นะคะ จากนั้นพับสันทบนะคะ ประมาณ สองถึงสาม เซน นี่เลยค่ะ เริ่มจากจุดจุดเริ่มต้นตรงกลางสันทบตรงนี้นะคะ ให้ห่างจากริมผ้าประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนค่ะ จากจุดเริ่มต้น แล้วก็จุดต่อไปนะคะ วัดไป หนึ่ง หนึ่ง เซน หนึ่ง เซน เรื่อยๆ จนสุดปลายผ้าเลยนะคะ เริ่มเย็บจากจุดเริ่มต้น แทงเข็มจากข้างล่างผ้านะคะ แทงเข็มจากใต้ผ้าขึ้นมาที่จุดเริ่มต้น แทงกลับลงไปในจุดเดิมนะคะ ไม่ต้องดึงเข็มออกนะคะ ให้แทงทะลุขึ้นไปข้างหน้าเลยนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นใช้เส้นด้ายตรงนี้นะคะ คล้องเข็มแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งจับไว้ดึงเข็มออกค่ะ ให้เหลือห่วงนิดหน่อยนะคะ ให้เหลือห่วงประมาณนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แทงเข็มลงไปที่จุดเดิมที่ออกมาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็แทงขึ้นที่จุดข้างหน้านะคะ แทงลงจุดเดิมแล้วก็แทงขึ้นจุดข้างหน้านะคะ จากนั้นใช้ด้ายตรงนี้นะคะ คล้องเข็ม เอานิ้วโป้งจับไว้ แล้วก็ดึงเข็มออกเหมือนเดิมค่ะ ดึงให้เหลือวงเหมือนเดิมนะคะ ให้เหลือวงนิดหน่อยเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นแทงเข็ม ลงที่จุดเดิม ออกจุดข้างหน้า คล้องแล้วดึงแล้วก็แทงเหมือนเดิมจนสุดปลายผ้าเลยค่ะ พอสุดปลายผ้าแล้วนะคะ ให้แทงเข็มกลับลงไปนอกห่วงตรงนี้นะคะ แทงกลับรูเดิมแต่แทงนอกห่วงนะคะ ให้ประกบอย่างนี้นะคะ แทงให้เข็มทะลุข้างหลังนะคะ แล้วก็ดึงออกเลยค่ะ จากนั้นนะคะ มัดกลับข้างหลังเลยค่ะ สอดเข็ม สอดเข็มลอดตรงนี้นะคะ แล้วก็ลอดตรงนี้อีกทีหนึ่งค่ะ กลับมาลอดตรงห่วงตรงนี้อีกทีนึงนะคะ จากนั้นมัดเลยค่ะ แล้วก็ตัดได้เลยนะคะ ข้างหลังผ้าจะเป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ ข้างหน้าผ้าจะเป็นแบบนี้นะคะ